สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422
อำเภอเมืองสมุทรปราการ จัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการระดับอำเภอสมุทรปราการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนมิถุนายน 2568 ครั้งที่ 6/2568 ที่ห้องประชุมศูนย์พักรักษาใจ เทศบาลตำบลบางเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายวัฒนาเจริญจิต นายอำเภอเมืองสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการระดับอำเภอสมุทรปราการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ประจำเดือนมิถุนายน 2568 ครั้งที่ 6/2568 เพื่อชี้แจงข้อราชการ นโยบายที่สำคัญ และรับฟังรายงานผลการดำเนินงาน ข้อเสนอแนะ การแก้ปัญหาของหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และฝ่ายปกครอง โดยกลุ่มงานบริหารงานปกครอง สำนักงานอำเภอ ก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุม ประธานในพิธีได้มอบหนังสือสำคัญ และประดับขีดผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจำนวน 9 ราย ได้แก่ นางสาวมนทาโอเต็ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลสำโรงเหนือ นายพิสิทธิ์เริงทรัพย์ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลบางเมืองใหม่ นางพยาวกลิ่นประทุม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ตำบลบางเมืองใหม่ นางสมใจแก้วน้อย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลบางเมือง นางสาวกาญจนายินดีรำ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลบางเมือง นายซานนท์เชือกงูเหลือม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลบางเมือง นางอุโรเจาะประโคน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลบางเมือง นางสาวรัตดาเมืองเรือง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลสำโรงเหนือ และนางสาวสนธยาอินทรานนท์ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลสำโรงเหนือ นอกจากนี้ยังมีมอบเกียรติบัตรผู้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน จนครบอายุ 60 ปีบริบูรณ์จำนวน 1 ราย ได้แก่ นายนิพนธ์ฉ่ำชื่น ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลเทพารักษ์ การมอบประกาศนียบัตรผู้ผ่านการอบรมวิทยากรกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ระดับพื้นฐาน ครูขอ พัฒนาการอำเภอ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ภาค 1 ได้มอบวุฒิบัตรผู้ที่ผ่านหลักสูตรวิทยากรกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ระดับพื้นฐาน ครูขอ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้เข้ารับการอบรมอำเภอเมืองสมุทรปราการ มีผู้ผ่านหลักสูตร 2 รายดังนี้ นายฉลอปั้นทอง นางสาวลัคนาเชี่ยวธานา เข้าสู่ระเบียบวาระการประชุม เรื่องกำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ประจำเดือนมิถุนายน 2568 จิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรอานันตมหิดล รัชกาลที่ 8 วันอานันตมหิดล ในวันที่ 9 มิถุนายน 2568 ณ เทศบาลตำบลสำโรงเหนือ ดำเนินการโดยเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ
ครับเอาตังไปใช่ไหม
นะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านกำนันทุกตำบลนะครับมอบ
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยุติธรรมและเสียสละจะยึดมั่น ในศีลธรรม และคุณธรรมของนักปกครอง
บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรประจำเดือนมิถุนาย ยน 2500 แล้วก็อีกวันหนึ่งก็วันที่ 29 พฤษภาคม 2568 นะครับ เนื่องในวันที่ระลึกพระบาท
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน